วิธีการใช้งานเครื่อง ETA 2824 Swiss นะครับผม ก็อันนี้เป็นเครื่อง Automatic นะครับ จะใช้การเคลื่อนไหวก็ได้ในการให้พลังงาน เวลา test ก็คือใช้การวาดแบบนี้นะครับ แนวนอนนะครับ ไม่จำเป็นต้องเช็คแรงนะครับผม เครื่องก็จะเริ่มทำงานดูจากเข็มวินาทีนะครับ เป็นมะยมส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการขันเกลียวแล้วก็ใช้การหมุนลงนะครับในการคลายเกลียว เด้งออกมาจังหวะแรกนะครับผมเราหมุนขึ้นเราจะรู้สึกได้ว่ามีความฝืดนะครับผมก็คือเป็นการขึ้นลานมือได้นะครับ หมุนลงจะไม่มีอะไรนะครับผม แล้วก็แนะนำการตั้งเวลาก่อนนะครับ ผมดึงออกมานอกสุดครับเข็มวินาทีจะหยุดเดินนะครับ สังเกตเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเข็มวินาทีหยุดเดินก็คือการตั้งเวลาเนี่ยจะแฮกเข็มวินาทีได้ก็คือเข็มวินาทีหยุดเดินแบบนี้นะครับผม แนะนำให้หมุนเดินหน้าแล้วก็ผ่าน 12 นาฬิกาดูนะครับผม ถ้าวันที่ไม่เปลี่ยนแบบนี้แปลว่านี่นะครับผมเวลาผ่าน 12 นาฬิกาแล้ววันที่ไม่เปลี่ยนก็คือยังอยู่ในช่วงบ่ายนะครับ ถ้าเราอยู่ในช่วงเช้าในการตั้งเวลาสมมุติตอนเช้านะครับ แล้วก็หมุนผ่าน 12 นาฬิกาอีกรอบนึงครับให้วันที่เปลี่ยนนะครับผมนี่ครับวันที่จะเปลี่ยนแล้ว แบบนี้นะครับผมแล้วเราก็ตั้งเวลานะครับ สมมุติตอนนี้เวลาประมาณ 8 โมงนะครับ กดกลับเข้าไปครับผมเข็มวินาทีกลับมาเดิน ดึงครึ่งจังหวะนะครับผม step นี้เข็มวินาทีจะไม่หยุดเดินนะครับผมคือตำแหน่งของการตั้งเวลานะครับผม หมุนขึ้นนะครับตัวนี้ก็จะเห็นว่าวันที่เริ่มเปลี่ยนนะครับผมก็เป็นการตั้งวันที่นะครับ ก็แนะนำให้ตั้งเวลาก่อนโดยการหมุนผ่าน 12 นาฬิกานะครับ เราจะได้รู้ว่าตอนนี้เป็นช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายของตัวนาฬิกา ซึ่งมีวันที่แบบนี้นะครับผมแล้วก็ค่อยมาตั้งวันที่นะครับ จะค่อนข้างที่จะง่ายกว่าครับผม เวลาเก็บนะครับผมกดเม็ดมะยมมันจะเป็นคล้ายๆสปริงนะครับผมให้ตัวได้ กดเข้าหาตัวเรือนพร้อมกับหมุนขึ้นครับหมุนคลายนิดนึงก่อนก็ได้ถ้าเกิดว่าหมุนแล้วรู้สึกติดนะครับผมแล้วก็หมุนกลับไปนะครับผมเข้าเกลียวแบบนี้ครับเอาแค่พอสุดก็พอก็สามารถที่จะกันน้ำได้นะครับก็นี่เป็นการใช้งานเครื่อง ETA 2824 นะครับผมจาก Switzerland นะครับ